สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ Channel MagicMarblesTarot by จันพันธ์นะคะ คลิปนี้เป็นการดูดวงความรักค่ะของชาวราศีมังกรนะคะ เรื่องราวความรักของชาวราศีมังกรในเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จะเป็นเช่นไร เราจะเริ่มต้นจากสถานะของคนที่มีคู่ก่อนนะคะ และตามด้วยคนคบคนคุย ปิดท้ายด้วยคนโสด พลังงานจะไล่เรียงกันแบบนี้นะคะ ต้องบอกก่อนว่านี่เป็นการดูดวงโดยรวมนะคะ ซึ่งอาจจะมีตรงบ้างและไม่ตรงบ้าง เพราะเป็นพลังงานของคนกลุ่มใหญ่ ถ้าคุณอยากได้เป็นพลังงานโดยตรงถึงคุณเลย แนะนำให้แอดไลน์ ไอ ดี ที่จันแพททิ้งไว้ตรง description ค่ะ เพื่อสอบถามคิวดูดวงได้เป็นการส่วนตัว ก็จะได้เป็นพลังงานโดยตรง ซึ่งจะมีความแม่นยำมากกว่านั่นเองนะคะ เอาละค่ะมาดูกันว่านะคะ ในสถานะของคนที่มีคู่นะคะ พลังงานของคุณเป็นเช่นไรในช่วงเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้นะคะ ชาวราศีมังกร มาดูกันค่ะ ไพ่ Page of Cups ขึ้นมาเป็นใบแรกค่ะ และตามมาด้วย Knight of Wheel อัศวินถือเหรียญ Page of Swords The Sun Six of Wands และ Nine of Wheel นะคะ พลังงานจัดว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะคะ คุณคุณชาวราศีมังกรมีโอกาสที่จะได้ติดต่อเกี่ยวพันนะคะ กับผู้คนนะคะ โดยเฉพาะคนที่อายุไล่เลี่ยและอายุน้อยกว่าค่อนข้างมากนะคะ มีในแง่ของการงานความสำเร็จนะคะ ที่ปรากฏอยู่นะบริเวณหน้าไพ่นะคะ การรับมือกับปัญหาอุปสรรคต่างๆ เป็นไปได้อย่างค่อนข้างดีเลยทีเดียว ด้านการเงินก็ถือว่ามีความมั่นมั่นคงนะคะ ชาวราศีมังกรที่มีการลงทุนนะคะ ในหุ้นหรือใน หน่วยการลงทุนอะไรอื่นๆ มีเกณฑ์ที่จะได้รับนะคะ เงินปันผลหรือดอกเบี้ยที่ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะคะ ใครที่มีโชคนะคะนะคะ จากสลากออมสินบ่อยๆ ก็จะปรากฏขึ้นในช่วงเดือนมีนาคมนี้เช่นกันนะคะ คุณเป็นดวงที่ค่อนข้างที่จะเหนื่อยนะคะ แต่ก็ประสบความสำเร็จในท้ายที่สุดค่ะ ไพ่ The Sun เป็นตัวยืนยันนะคะ ส่วนในเรื่องราวของความรักอาจารย์มองไม่เห็นจากหน้าไพ่เลยนะ ดูเหมือนว่านะคะ เรื่องราวของความรักเนี่ย คุณจะไม่ค่อยใส่ใจสักเท่าไหร่ คุณจะไปใส่ใจเกี่ยวกับเรื่องของการเงินแทน ทั้งๆที่จริงๆแล้วอ่ะ ตัวคุณเนี่ยเป็นคนที่ชอบอะไรที่ มีความกุ๊กกิ๊ก มีความ มีความทันสมัยหรือมีความอะไรใหม่ๆ คุณเป็นคนที่ชอบลักษณะแบบนั้น แต่คุณมักจะไม่ค่อยแสดงออกไปว่าคุณชอบลักษณะแบบนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นคนที่อยู่แวดล้อมใกล้ชิดคุณก็จะเป็นคนที่เขาเรียกว่าไม่ค่อยที่จะมีความหวานชื่น ไม่ค่อยมีความโรแมนติกสักเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าตัวคุณน่ะต้องการแบบนี้แต่คุณมักจะแสดงออกอีกอย่างหนึ่งนะคะ มันก็เลยทำให้คนรอบข้างของคุณเนี่ยนะ ซึมซับเอาพฤติกรรมของคุณไปด้วยนะคะ การแสดงออกหรือการมีพฤติกรรมของคุณก็ไปในเชิงแบบเดียวกับคุณคุณชาวราศีมังกรแทบจะทั้งนั้นเลยนะอ่ะมาดูพลังงานของคนรักคู่ครองของชาวราศีมังกรซิว่าเป็นเช่นไรในช่วงเดือนมีนาคมนี้นะคะ ไพ่ Three of Cups ค่ะ ตามมาด้วย Temperance Queen of Cups Ace of Wands Seven of Swords และ Seven of Coins นะคะ พลังงานก็ไม่ได้แย่นะอืมนะคะ ดูจากหน้าไพ่แล้วนะคะ คนรักคู่ครองชาวราศีมังกรเป็นคนที่ค่อนข้างเข้าสังคมเก่งนะคะ อยู่ในแวดวงไหนก็แล้วแต่ก็จะไปสร้างสีสันนะคะ สร้างความสุขให้กับสังคมเหล่านั้นนะคะ ตัวเขาเองมีเกณฑ์ในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างเกิดขึ้น อาจจะเป็นการเริ่มต้นงานใหม่ๆก็ได้นะคะ หรือเริ่มต้นการเข้าสังคมใหม่ๆก็เป็นได้ค่ะนะคะ ตัวเขาพร้อมที่จะที่จะรับมือกับสถานการณ์ต่างๆได้เป็นอย่างดีนะคะ แล้วก็ถือว่าเป็นคนเก่งนะคะ เป็นคนเก่งในการปรับตัวไม่เบาเลยทีเดียวนะคะ ไม่ว่าจะอยู่สังคมไหนก็แล้วแต่นะคะ เขาจะไม่ยอมเสียเปรียบให้กับสังคมเหล่านั้นเป็นอันขาดนะคะ จะมีเกณฑ์ในเรื่องของการปรับตัวเปลี่ยนแปลงเพื่อก่อให้เกิดสิ่งที่ดีขึ้นนะคะ เรื่องราวของความรักดูเหมือนว่าความสัมพันธ์เหมือนต่างคนก็ต่างที่จะมีสังคมของตัวเองนะคะ ต่างคนต่างก็ไปให้ความสำคัญกับสังคมมากกว่าที่จะให้ความสำคัญกับเรื่องราวของความรักนะคะ เพราะฉะนั้นก็อาจจะต้องมีเกณฑ์ในเรื่องของการหาเวลาให้แก่กันและกันบ้างนะคะ Queen of Cups นะคะ ความสุข หรือว่า ความสมบูรณ์แบบเนี่ย ยังคงมีเกิดขึ้นในฝั่งพลังงานของคนรักคู่ครองของชาวราศีมังกรอยู่นะ แต่ดูเหมือนว่าตัวเขาเองอาจจะให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องการเปลี่ยนแปลงที่เข้ามาในระยะนี้ค่อนข้างมาก มีในแง่ของการงานนะคะ ที่เขาจะต้องรับผิดชอบ และมีในเรื่องของการเงินที่ มีแนวโน้มที่จะไปในทิศทางที่ดียิ่งขึ้นเพราะฉะนั้นชาวราศีมังกรเองก็อาจจะต้องลดความแข็งลงนิดนึงนะคะ หันมาเอาอกเอาใจหรือหันมานะคะ อาจจะมีการนัดเดทหรือออกไปดินเนอร์กันบ้างเพื่อที่จะสร้างความสุข จริงๆแล้วถ้าชาวราศีมังกรเนี่ยลดความก้าวร้าวลงหรือว่าลดความแข็งกระด้างลงนะคะ คนรักคู่ครองของคุณเนี่ยก็ยินดีหรือพร้อมที่จะตอบสนองมาในเชิงของความหวานชื่นหรือในเชิงของความโรแมนติกอยู่แล้ว แต่ชาวราศีมังกรมักที่จะไม่ทำแต่จะคาดหวังให้อีกคนหนึ่งทำตามสิ่งที่ตัวเองต้องการ เพราะฉะนั้นต้องพยายามลดอีโก้ตรงนี้ลงให้ได้นะคะ อ่ะมาดูว่าแนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณทั้งคู่จะเป็นเช่นไร Page of Pentacles ค่ะ Judgment Four of Pentacles Two of Cups ว้าว Ten of Cups และ High Priestess นะคะ แนวโน้มความสัมพันธ์อยู่ในเชิงที่ดีนะ อืม นะคะ มีความผูกพันมากขึ้นนะคะ การเงินก็ดี มีความมั่นคงนะคะ มีความหวานชื่น แล้วก็มีเรื่องราวของความรักและครอบครัวเข้ามานะคะ แต่ไพ่ใบสุดท้ายเป็นตัวบ่งชี้ว่าถ้าจะทำอะไรหรือถ้าจะให้ความรักต่อกันต้องหมั่นแสดงออกอย่าให้เก็บพนำไว้ในใจนะคะ เพราะฉะนั้นอีกฝ่ายจะไม่รู้ว่าคุณต้องการอะไรกันแน่นะคะ เพราะฉะนั้นไพ่บ่งชี้ว่านะคะ มีความสุขก็ต้องชักชวนกันมีความสุข มีความรักก็จะต้องแสดงออกถึงความรักให้แก่คู่ของคุณรับทราบนะคะ อย่าเก็บอมพนำไว้นะ มันจะทำให้ความสัมพันธ์นี้มันไปเติบโตไปในทิศทางที่ดียิ่งขึ้น อ่ะ จะมองว่าในเดือนนี้เกณฑ์การเงินก็ดี เกณฑ์การงานก็ถือว่า มีงานใหม่ๆก็ถือว่าดีนะคะ เพราะฉะนั้นความรักถ้าจะให้ดียิ่งขึ้นต้องหมั่นแสดงออก ซึ่งความรักต่อกันก็จะทำให้ความสัมพันธ์นี้ราบรื่นแน่นแฟ้นมากยิ่งขึ้นนะคะ อย่าพยายามคิดไปเองว่า เอ้ย เขาต้องรู้สิ อยู่กันมาเนิ่นนานแล้วอ่ะ เขาต้องรู้จักรู้ใจเราสิ บางครั้งมันรู้จักรู้ใจก็จริง แต่บางที หลงเลหลง หลงแบบ ละเลยอ่ะ อืม นะคะ เหมือนของใกล้ตัวเกินไปก็ลืมมองให้ความสำคัญ อันนั้นก็อาจจะเป็นการกระตุ้นย้ำเตือนกันบ้าง เพราะฉะนั้นอย่าลืมนะคะว่าบางทีวันสำคัญต่างๆ ควรจะจำได้ เช่น วันครบรอบการเจอเจอกัน ครบรอบแต่งงาน หรือจะเป็นวันเกิดของอีกฝ่ายหนึ่งนะคะ ถ้าลืมแล้วเนี่ย มันทำให้ความรู้สึก เอ่อ ความคาดหวังอ่ะ มันมีความคาดหวัง มันทำให้ความรู้สึกของความคาดหวังนั้นลดลงไปทันที อ่ะ เห็นไหม ไพ่เศรษฐีปรากฏขึ้นก็บ่งชี้ว่าการเงินดี มีความมั่นคงหนักแน่น ธาตุดินสมบูรณ์ตามมา สะพานบุญนะคะ หมั่นสร้างบุญสร้างกุศลต่อกัน ต้นไม้มงคลนะคะ โอ้ เจ้ากรรมนายเวร และช่วงเวลาสำคัญ อืม ไพ่ออกมาเตือนว่านะคะ ในช่วงนี้การเงินคุณดีนะคะ แต่ต้องหมั่นเป็นสะพานบุญสร้างบุญนะคะ สร้างบุญให้กับเจ้ากรรมนายเวร เพราะว่ามันมีเจ้ากรรมนายเวรบางอย่างมารอขอส่วนบุญคุณนะคะ และก็จะสบโอกาสหรือช่องอะไรที่มันเปิดกว้าง ก็จะทำให้เจ้ากรรมนายเวรเหล่านั้น พุ่งไปทำความอึดอัดใจหรือสร้างความทุกข์ให้กับคุณในเรื่องราวเหล่านั้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานหรือเรื่องของความรักนั่นเองนะคะ ถ้าคุณมีทรัพย์ที่ดี การเงินที่ดี อย่าลืมแบ่งปันเป็นสะพานบุญไปทำบุญนะคะ อาจจะทำบุญโดยการอ่ะไปปลูก ต้นไม้เป็นสาธารณกุศลก็ได้นะคะ ปลูกป่านะคะ หรือไปทำบุญให้เจ้ากรรมนายเวรนะคะ เพื่อลดทอนวิบากกรรม เพราะว่าช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาสำคัญที่คุณจะสามารถนะคะขออโหสิกรรมให้กับเจ้ากรรมนายเวรต่างๆที่เข้ามาตัดรอนนะคะ ทอนความดีที่คุณจะได้รับในช่วงนี้ เพราะฉะนั้นชาวราศีมังกรนะคะในสถานะของคนที่มีคู่ไพ่ออกมาเตือนแล้วนะคะว่า เป็นช่วงเวลาสำคัญที่คุณจะไปลดทอนวิบากกรรมให้กับเจ้ากรรมนายเวรนะคะรีบไปทำซะผลดีๆก็จะอยู่กับคุณได้นานยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะโอเคเดี๋ยวไปเจอกับ part ของคนคบคนคุยกันดีกว่าค่ะ มาถึง part ของคนคบคนคุย ชาวราศีมังกรแล้วนะคะสถานะนี้เป็นเช่นไรดูพลังงานของคุณกัน ไพ่ Nine of Nine of Wands ค่ะนะคะตามมาด้วย Three of Cups Ace of Coins The Emperor Hierophant และ Temperance ดูเหมือนว่าคนในสถานะนี้จะรู้สึกขี้เบื่อนะคะรู้สึกเบื่อหน่ายกับสภาวะรอบข้างที่เป็นอยู่อย่างมากเลยทีเดียวนะคะเหมือนกับเรื่องราวความรักของคุณเนี่ยนะคะดูเหมือนมันไม่หวือหวาสักเท่าไหร่มันดูเหมือนหยุดนิ่งมันดูเหมือนไม่ค่อยมีเรื่องราวที่มันแบบว่าทำให้คุณตื่นเต้นอะไรประมาณนี้แล้วคุณพยายามที่จะ อยากออกไปหาอะไรที่มันกระตุ้นทำให้ตัวเองเนี่ยรู้สึกกระชุ่มกระชวยหรือมีความสุขขึ้นอีกครั้งบางทีคุณอาจจะไปลองเข้าสังคมอะไรใหม่ๆการเรียนรู้อะไรใหม่ๆก็เป็นได้นะคะอืมนะคะในสถานะนี้บ่งชี้ถึงความรู้สึกที่เขาเรียกว่ามันนิ่งขึ้นใน step หนึ่งถ้ามองว่าคบกันคุยกันมาสักพักหนึ่งเนี่ยความสัมพันธ์เนี่ยมันก็เริ่มที่จะนิ่งขึ้นละไม่หวือหวาสักเท่าไหร่ไม่อาจจะไม่ได้ส่งข้อความทักทายถามกันแบบทุกวันทุกวันแต่ในความนิ่งนั้นก็ไม่ได้ห่างหายไปไหนนะก็ยังคงมีความห่วงใยส่งมาให้นานๆส่งมาทีอะไรประมาณนี้ซึ่งคุณคุณชาวราศีมังกรนะในสถานะนี้คุณก็มองว่าความรักมันไม่ค่อยไม่ค่อยไม่ค่อยตื่นเต้นสักเท่าไหร่เลยนะคะมันดูนิ่งเฉยไปบางทีคุณก็อยากจะหาอะไรที่แบบว่าทำให้ตัวเองดูรู้รู้สึกว่ามีรสชาติของชีวิตเข้ามาบ้างนะคะบางทีคุณอาจจะอืมออกไปเข้ากลุ่มสังคมกับเพื่อนฝูงเดินทางท่องเที่ยวเพื่อเปิดโลกทัศน์อะไรใหม่ๆก็ได้นะคะและในการเปิดโลกทัศน์ใหม่ๆของคุณบางทีก็อาจจะไปท่องเที่ยว ไปเกาะไปนู่นไปนี่เพื่อที่จะทำให้ ได้เจอเจออะไรใหม่ๆระวังจะไปเจอคนต่างชาติใหม่ๆเข้ามาก็ได้นะคะในสถานะนี้ต้องระมัดระวังนิดหนึ่งนะคะเพราะว่าบางทีอย่าขี้เบื่อมากจนเกินไปไอ้ความขี้เบื่อมันจะนำพาของคุณเนี่ยนะคะออกไป นอกโลกเอ่อนอกสถานที่บ่อยๆแล้วจะทำให้คุณแบบไป หลงเจอเจออะไรใหม่ๆได้อย่างไม่คาดคิดนั่นเองนะคะอ่ะมาดูซิว่าคนที่คุณคบคนที่คุณคุยอ่ะเขาเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ Hierophant ค่ะ คุณน่าจะคุยกับคนที่ <laughs> ค่อนข้างจะมีความเป็นผู้ใหญ่มากๆเลยทีเดียวนะคะ Ten of Swords The Emperor โอ้ Strength Four of Wands ค่ะ และสุดท้าย Three of Wheel ค่ะ อืม พลังงานมันโชว์ว่าคุณน่าจะคบคุยกับคนไกลหรือคนต่างชาติก็ได้นะคะ คนคนนี้น่าจะเป็นคนที่เขาเรียกว่าผ่านการมีครอบครัวมาแล้วนะคะ มีความเจ็บปวดอึดอัดใจกับความรักที่มันไม่ได้เป็นไปอย่างที่เขาคาดหวังสักเท่าไหร่นะคะ ถูกบังคับถูกควบคุมนะคะ จากคนที่เป็นความรักครั้งเก่าของเขานะคะ แล้วเขาก็มีความรู้สึกเหมือนกับว่าณตอนนี้ยังรู้สึกเจ็บปวดอยู่เลย ยังรู้สึกหยุดนิ่งอยู่เลยนะคะ แต่การที่เขาคบกันคุยกันกับคุณเนี่ยนะ บางทีเขาก็ take action กับคุณได้ไม่มากเต็มที่ เพราะเนื่องจากปัญหาภาระความสัมพันธ์เก่าๆของเขาเนี่ย มันยังไม่จบสิ้นอย่างเต็มที่นะคะ มันก็เลยยังให้ทำให้เขาเนี่ยไม่สามารถที่จะออกตัวอะไรได้อย่างมากทีเดียว มันก็เป็นเหตุผลหนึ่งนะ สาเหตุหนึ่งที่ทำให้ความสัมพันธ์เนี่ยมันดูนิ่งเงียบ คบกันคุยกันแต่ความสัมพันธ์ไม่ก้าวหน้าไม่คืบหน้า เพราะดูเหมือนว่าเขาก็ยังสะสางปัญหาชีวิตความรักครอบครัวของเขาในอดีตเนี่ยยังไม่จบสิ้นนะคะ ก็ต้องมีความอดทนแล้วก็รอคอยอย่างมากเลยทีเดียวที่จะทำให้ปัญหาเหล่านี้มันคลี่คลายไปได้นะคะ อาจจะต้องใช้เวลาสักนิดหนึ่งนะคะมาดูซิความสัมพันธ์ของคุณจะเป็นเช่นไรในอนาคต หนึ่ง หนึ่งเหรียญ Five of Cups ค่ะ The World ค่ะ Three of Wands King of Cups ค่ะ และ Page of Swords นะ มันเป็นความสัมพันธ์ที่เรียกได้ว่ารักทางไกลหรือรักออนไลน์ อืมนะ ก็ได้นะคะความสัมพันธ์นี้นะคะ เขาน่าจะอยู่ต่างถิ่นต่างที่ต่างแดน มันมีความไกลห่างกันเป็นปัจจัย หรือเป็นตัวแปรที่ทำให้ความสัมพันธ์นี้มันไม่ได้ใกล้ชิดกันได้มากเท่าที่ควร แต่ต้องอดทนรอคอยค่ะนะคะ เขาก็มีความรักให้คุณอย่างเต็มที่นั่นแหละ เพียงแค่ว่าตัวเขาเองยังติดในเรื่องของภาระบางอย่างเกี่ยวกับความสัมพันธ์เดิมๆของเขา มันก็เลยทำให้ความสัมพันธ์นี้ไม่คืบหน้า ในช่วงเดือนมีนาคมนี้นะคะ แม้ว่าจะมีเกณฑ์ในเรื่องของการตกลงกันว่าจะมีการเดินทางมาพบมาเจอมาเจอกันยังไง แต่ก็ยังคงต้องรอคอยอยู่ดีนะคะ มันยังไม่ได้เกิดขึ้นในช่วงเร็ววันนี้ อาจจะเป็นการแพลนไว้ก่อนนะคะ แต่แนวโน้มความสัมพันธ์ไปในทิศทางที่ดีนะคะ เพียงแต่ใครคนหนึ่งที่อายุน้อยกว่าอาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างไม่ได้ดั่งใจ บางทีพอไม่ได้ดั่งใจปุ๊บเนี่ยก็พยายามที่จะ กระตุ้นหรือทะเลาะด้วยอะไรประมาณนี้นะคะ เพื่อที่จะทำให้ได้ดั่งใจของคนคนนั้น มันก็เลยทำให้ความสัมพันธ์นี้ดูเหมือนกระท่อนกระแท่นไปนิดหนึ่ง เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ชาวราศีมังกรถ้าเกิดว่าเป็นคนที่อายุน้อยกว่า แล้วคุณคุยกับคนต่างชาตินะคะ คุณต้องพยายามลด ทิฐิมานะและลดความดื้อรั้นของคุณลงนะคะ จริงๆคุณจะหาทางออกในการที่ไปเที่ยวกับเพื่อนฝูงใหม่ๆ แต่การไปเที่ยวกับเพื่อนฝูงใหม่ๆ มันจะทำให้คุณไปเจออะไรใหม่ๆ โดยที่คุณไม่ตั้งใจแล้วเดี๋ยวมันก็จะเป็นปัญหาให้กับคุณ ทำให้คุณเลือกอะไรได้ค่อนข้างยาก เพราะฉะนั้นถ้าคนที่คุณคบคนที่คุณคุยนะคะ ดีอยู่แล้วนะคะ พยายามโฟกัสไปที่เขา อืมนะคะ เนี่ยคำพูดคำจาวาจารุนแรงนะคะ ให้ระมัดระวังค่ะนะคะ ต้องพยายามนะคะ เป็นน้ำเย็นปลอบประโลมใจอีกฝ่ายหนึ่ง อืมนะคะ พลังงานของด้านมืดเข้ามา อืมนะคะ แก้อาถรรพ์ เสื่อมถอยให้ระมัดระวังค่ะนะคะ และสัมผัส อืมนะคะ ไพ่ออกมาเตือนว่านะคะ บางทีนะในความสัมพันธ์นี้มันอาจจะมีความน่าเบื่อไปนิดนึงนะคะ ไม่ได้ดั่งใจคุณไปบ้างนะคะ แต่คุณก็จะต้องทำความเข้าใจกับมันหน่อยว่า เอ่อ ถ้าคุณกับเขาคบกันคุยกัน แล้วคุณรู้ถึงสาเหตุของปัญหาอย่างแท้จริง อาจจะต้องให้เวลาเขาในการที่จะไปเคลียร์ตัวเองให้เรียบร้อยก่อนนะคะ อย่าใช้คำพูดอะไรกดดันอีกฝ่ายหนึ่ง เพราะว่า ใน พีเรียด เนี้ยในเดือนนี้บางทีความที่คุณอยากได้อะไรที่มันรวดเร็วทันใจ หรืออยากจะกระตุ้นตัวเองโดยการที่ไปหาสังคมใหม่ๆ มันจะไปเจอกับเรื่องราวอะไรที่ทำให้คุณความสัมพันธ์เนี้ยมันเสื่อมถอยลงนะคะ เพราะฉะนั้นเชื่อในเรื่องของความรู้สึกภายในใจก่อนนะคะ ว่าถ้าคนคนนี้ใช่คนที่คุณควรที่จะ keep going อ่ะ ควรที่จะแบบไปต่อด้วยเนี่ย คุณก็จะต้องพยายามตัดนะคะ เรื่องราวต่างๆตัดสังคมที่แบบว่าเข้ามาดึงรั้งคุณเพื่อจะทำให้คุณไปเจอโอกาสใหม่ๆเนี่ย ตัดออกไปนะคะ ถ้าตัดออกไปได้ แล้วพยายามใช้คำพูดที่ดีกับคนคนนี้นะคะ แล้วก็พยายามไปต่อความสัมพันธ์นี้มันก็จะไม่เจอกับ ช่วงเวลาแห่งการเสื่อมถอย มันก็จะสามารถดำเนินต่อกันไปได้อย่างเรื่อยๆนั่นเองนะคะ อาจจะต้องอดทนและรอคอยค่ะ เพราะในช่วงจังหวะนี้ยังไม่มีช่วงจังหวะแห่งความก้าวหน้าของความสัมพันธ์นะคะ เดือนนี้เป็นเดือนที่คุณจะต้องระมัดระวังในเรื่องของพลังงานด้านมืดที่จะชักจูงคุณไปในทางที่ ไม่ค่อยที่จะส่งผลดีกับความสัมพันธ์ในครั้งนี้อย่างมากเลยทีเดียวนะคะ โอเค เดี๋ยวไปเจอกับ จบแล้ว เราไปเจอกับ part ของคนโสดกันต่อค่ะ มาถึง part ของคนโสดชาวราศีมังกรกันแล้วนะคะ มาดูว่าพลังงานคนโสดเป็นเช่นไรในช่วงเดือนมีนาคมนี้ ไพ่ The Fool ค่ะ ตามมาด้วย King of Pentacles Page of Wands Six of Swords Hermit และสุดท้าย Ace of Wands ค่ะ อืม นะคะ การงานถือว่าดีนะ มีความก้าวหน้า มีการเติบโตนะคะ แล้วก็มีการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ มีคนช่วยเหลือเกื้อกูลโดยเฉพาะผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ การเงินก็มีความมั่นคงดีอยู่แล้วนะคะ สังคมรอบข้างถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดี มีแต่คนช่วยเหลือเกื้อกูลคุณ ทิศทางของคนโสดนะ ในด้านของการงานและการเงินไปในแนวทางที่ค่อนข้างดีเลยทีเดียว ส่วนในด้านของความรักอาจารย์มองไม่เห็นจากหน้าไพ่เลยนะคะ ดูเหมือนว่าคุณคุณชาวราศีมังกรในสถานะของคนโสดเนี่ยยังคงสนุกกับการใช้ชีวิตนะ สนุกกับการติดต่องานนู่นนี่นั่นนะคะ สนุกกับการเดินทางหรือสนุกกับในเรื่องของการทำมาหากินนะคะ ทำให้การเงินคุณมีความมั่งคั่งมั่นคงในระดับหนึ่งเลยทีเดียว คุณก็เลยไม่ได้โฟกัสเรื่องของความรักสักเท่าไหร่เลยนะ ชาวราศีมังกรในสถานะนี้ มาดูว่านะคะจะมีใครเข้ามาในความสัมพันธ์นี้หรือเปล่าในช่วงเดือนมีนาคมนี้นะคะ Knight of Wands ค่ะ Five of Coins The Empress ค่ะ The Fool King of Cups และ Four of Wands นะคะ โอ้ย ถ้าจะมองว่าจะมีคนเข้ามาไหมเนี่ย ต้องบอกก่อนว่าเข้ามาแบบสถานะว่าชอบคุณตรงๆเลยเนี่ย ยังไม่มีนะ อืม นะคะ แต่บางทีคุณอาจจะได้ติดต่อคอนแทคกับผู้หลักผู้ใหญ่หรือกับใครบางคนในแง่ของการทำงานนะคะ ซึ่งจะทำให้คุณเนี่ย ไปเจอเจอคนที่ล้วนแล้วแต่มีเจ้าของแล้วทั้งนั้น หรือล้วนแล้วแต่มี อ่า มีคนของเขาแล้วทั้งนั้นเลย มีครอบครัวแล้วทั้งนั้นเลยนะคะ ดังนั้นคนที่มาใกล้ชิดคุณหรือโฟกัสคุณอาจจะเป็นคนที่ทำงานร่วมกันก็ได้นะคะ หรือจะเป็นลูกค้าหรือจะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ ที่คุณไปติดต่อไปดีลงานด้วยนะคะ มีในเรื่องของการขอความช่วยเหลือคุณเข้ามา แต่ในเรื่องราวของความรักยังไม่ได้ปรากฏเด่นชัดนะคะ เพราะดูแล้วเป็นคนที่ค่อนข้างจะมีครอบครัวแล้วแทบจะทั้งนั้นเลยที่เข้ามาโฟกัสคุณณขณะนี้ ยังมองไม่เห็นในเรื่องราวของความรักสักเท่าไหร่นะคะ ชาวราศีมังกรในสถานะนี้ก็เลยต้อง ทุ่มเทกับเรื่องของการงานและการเงินเป็นพิเศษค่ะ ในความสัมพันธ์นี้ Six of Six of Wands Five of Wheel นะคะ มีเกณฑ์ในเรื่องของคนที่มาขอความช่วยเหลือ เป็นคนที่อยากจะได้ความก้าวหน้าอะไรบางอย่างในชีวิตนะคะ อืม นะคะ มีเกณฑ์การริเริ่มหรือการเริ่มต้นนะคะ มีความมั่นคงเกิดขึ้น แล้วก็มีตัวเลือกหรือมี choice เลือกเข้ามา เพราะฉะนั้นคุณอาจจะเป็นคนที่ให้คำแนะนำหรือให้คำปรึกษากับคนเหล่านี้ที่เข้ามาขอความช่วยเหลือคุณ ก็เป็นได้เกี่ยวกับเรื่องของการงานความมั่นคงในอนาคตนะคะ ดูแล้วจะเป็นความสัมพันธ์ในเชิงของคู่ค้าลูกค้าหุ้นส่วนเจ้านายอะไรประมาณนี้แทบจะทั้งนั้นยังไม่มีความสัมพันธ์ในด้านของความรักเข้ามา เพราะฉะนั้นคนโสดในสถานะนี้ก็ยังคงต้อง โสดต่อไปเรื่อยๆนะคะ อาจจะต้องรอสายไปก่อน รอสายคนโสดไปก่อนเรื่อยๆนะคะ ยังไม่ได้มีดวงในเรื่องของความรักเข้ามาในช่วงนี้นะคะ มาดูว่าไพ่ Oracle จะให้คำแนะนำอะไรเพิ่มเติมนะคะ อโหสิกรรมนะคะ ถ้าคิดอยากจะมีความรัก ต้องหมั่นอโหสิกรรมให้กับเจ้ากรรมนายเวร ไพ่ตายายเข้ามา ไพ่ของอาถรรพ์ คุณน่าจะมีอาถรรพ์อะไรบางอย่างติดตัวมานะเนี่ย การใช้ความคิดนะคะ และอาถรรพ์เหล่านั้นมันจะเป็นตัวยับยั้งคุณนะคะ ยับยั้งในเรื่องราวของความรักค่ะนะคะ เพราะฉะนั้นชาวราศีมังกรในสถานะคนโสด อาจารย์แพทย์อยากจะให้คุณไป หมั่นอโหสิกรรมให้กับเจ้ากรรมนายเวรนะคะ สิ่งอะไรบางอย่างที่มันติดตัวคุณมานั่นแหละ หรือของอาถรรพ์อะไรบางอย่างนะคะ คำมั่นสัญญาอะไรบางอย่างที่คุณเคยได้ให้ปากคำ ไม่ว่าจะเป็นคำมั่นสัญญาจากคู่รักคนเก่า หรือว่าพูดกับตัวเองว่า เออ ฉันไม่อยากมีคู่ละ อยากอยู่เป็นโสด อยากอยู่คนเดียว ไปถอนคำมั่นสัญญาเหล่านั้นซะ เพราะมันจะเป็นตัวยับยั้งทำให้ความรักของคุณไม่เข้ามาหาคุณสักทีนะคะ แต่คุณก็มีความรู้สึกว่าในพีเรียดเนี้ย คุณอาจจะยังต้องใช้ความคิดต่อไปเกี่ยวกับเรื่องของการงาน การเงิน หรือทำให้ตัวเองมีชื่อเสียงมีความสำเร็จ แต่บางทีมันก็รู้สึกเปลี่ยวเหงาในด้านของความรัก ไม่มีคนคอยมาทำให้หัวใจคุณอบอุ่นนั่นเองนะคะ เพราะว่ามันมีอาถรรพ์อะไรบางอย่าง หรือการขออโหสิกรรมนะคะ ที่ยังคงติดค้างอยู่นะคะ มันเป็นตัวยับยั้งทำให้ความรักของคนโสดก็ยังคงต้องโสดต่อไป ยังไม่สามารถที่จะเข้ามารวมตัวกันได้ แม้ว่าในใจลึกๆก็อยากจะมีใครสักคนหนึ่งที่เข้าอกเข้าใจคุณอย่างเต็มที่ แต่ดูเหมือนว่าในพีเรียดนี้ก็ยังไม่มีใครที่จะเข้ามาใกล้ชิดหัวใจคุณ ทำให้หัวใจคุณอบอุ่นได้อย่างเต็มที่นั่นเอง แต่อย่างที่บอกว่าการงานคุณดี การเงินคุณดี คุณมีชื่อเสียงโด่งดัง อันนี้แหละจะเป็นความสุขที่จะเข้ามาในช่วงเดือนมีนาคมนี้สำหรับชาวราศีมังกรในสถานะของคนโสดนะคะ โอเค ฝากกด Subscribe ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วย เราจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปที่จันพัฒจะนำมาอัปโหลดให้เป็นประจำนั่นเองนะคะ สำหรับวันนี้คงต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบายนะคะ